เซนจู
ตระกูลเซนจูอย่างนั้นเหรอ วันนี้แหละ ที่จะเป็นวันตัดสินว่าตระกูลของแกจะต้องพ่ายแพ้ในศึกครั้งนี้ ตระกูลอุจิวะที่เขาล่ำลือกันงั้นเหรอ ได้ เข้ามาเลย
เพราะว่าสงครามของพวกเขาทั้งสองคนกลับยืดยาวไร้ที่สิ้นสุด และในที่สุดทั้งสองคนก็ตกลงปลงใจที่จะสงบสงครามที่เกิดขึ้น และได้ร่วมมือกันก่อตั้งหมู่บ้านโคโนฮะงาคุเระในเวลาต่อมา
ฉันขอยุติสงครามของเราทั้งสองคนไว้เพียงเท่านี้ดีกว่าจากนี้เนี่ยเราจะมาคืนดีกันนะ ฉันเองก็ไม่ได้อยากจะคืนดีกับนายนักหรอกนะ ชะ เราสองคนเนี่ยยุติสงครามไปแล้วเราไปช่วยกันพัฒนาหมู่บ้านโคโนฮะงาคุเระดีกว่า ให้มันเจริญรุ่งเรืองและมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในหมู่บ้านของพวกเราดีกว่ามาดาระ นายว่าไงฉันก็ว่างั้นแหละ งั้นฉันขอตัวไปก่อนแล้วกัน เพราะว่าฉันน่ะจะต้องไปปรึกษาคนในตระกูลสักก่อนแล้วค่อยเจอกันใหม่นะ
แม้ว่านั่นจะเป็นสัญญาณที่ดี แต่ทว่าสัญญาณที่เลวร้ายที่สุด มันกำลังจะเริ่มต้นขึ้น
ไงพี่ชาย วันนี้ได้ข่าวมาว่าพี่ชายไปคุยกับเจ้าหงเม่นนั่นมางั้นเหรอ
หัวเม่นที่ว่าเนี่ย นายคงไม่ได้หมายถึงมาดาระสินะ
ก็ใช่นะสิ <laughs> จะบอกอะไรให้นะพี่ชาย ไอ้หมอนั่นน่ะมันไว้ใจไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เลยสักนิด
ทำไมนายถึงพูดแบบนั้นล่ะ ทั้งที่เมื่อก่อนน่ะฉันไปเล่นตีไก่เป่ากบโดดยางมาเก็บกับเจ้ามาดาระมานักต่อนักแล้ว อย่าพูดจาแบบนั้นอีกนะ
โหพี่ชายเชื่อผมสิผมน่ะเห็นมันโกงพี่ทุกตาเลยนะ นิสัยโกงๆแบบนั้น ก็เหมาะกับตระกูลผีสิงอย่างพวกมันแล้ว ผมไม่ยอมให้พวกมันไปอยู่ที่หมู่บ้านคนวะของพวกเราหรอก อยู่เข้าไปอยู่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 เข้าไปอยู่อยู่เป่าหูเป่าหู
หุบปากเดี๋ยวนี้นะ คืนนายพูดแบบนี้อีกแล้วก็ฉันจะตัดพี่ตัดน้องกับนายเลย
พี่ชายพูดแบบนี้ รู้ไหมว่าผมรู้สึกยังไง มันผมรู้สึกผมรู้สึก
มาใบตองใบเตยเหรอ
พี่ชายที่ผมทำไมเนี่ยเอออุ้ยเจ็บ
ไร้สาระจริงๆเลยแกเนี่ย ถ้าเกิดมาดาระมาได้ยินเข้าล่ะจะทำยังไง
ก็พี่ชายน่ะสนใจแต่มันอะไรอะไรก็มันไม่รู้ไม่ดีตรงไหนทั้งขี้เก๊กขี้เล ขี้เหร่ไม่พอนะทรงผมมันน่ะยังกับหอยเม่นเลยวันดีคืนดีระวังมันจะมาทิ่มพี่ชายแหกสักวัน
ฉันว่านะฉันคงได้ทิ่มหน้าแกแหกก่อนแน่ๆเลยแหละ อ๋อมาดาระเมื่อกี้ อย่าบอกนะว่านายได้ยินที่เราคุยกันน่ะ ฉันไม่คิดเลยว่านายจะทรยศฉันแบบนี้ Hashirama เซนจู เดี๋ยวสิฟังฉันก่อนเรื่องนี้ฉันอธิบายได้นะ
คนอย่างแกน่ะไปหัวออกไปจากหมู่บ้านโคโนฮะได้แล้วตระกูลของพวกแกน่ะมันตระกูลผีสิง
โอบิระบะแกน่ะหยุดพูดได้แล้วเราทั้งสองตระกูลน่ะไม่มีเรื่องอะไรที่จะบาดหมางกันแล้วตอนนี้สงครามมันจบไปแล้ว
ไม่มีทางสรอกเจอนี่หน่อยคาถาวิชา วารีพิโรธ ลูกโป่งน้ำฟองสบู่ทาถูทาถูปุ้งปุ้งปุ้ง แกมาตะละ แกทำร้ายฉัน ฉันจะฟ้องพี่ชายเอ๊ พี่ชายพี่ชายมันแกล้งเขาอ่ะ เจ็บจังเลย
ในเมื่อคุยต่อไปแล้วยังไม่รู้เรื่อง เห็นที ฉันจะต้องหยุดนายแล้วสินะ มาดาระ ก็เข้ามาเลย ฉันน่ะจะถล่มหมู่บ้านโคโนฮะให้เละตุ้มเป๊ะไปเลย คอยดู แกน่ะคิดจะเขี่ยฉันทิ้ง แล้วขึ้นไปเป็นโคคาเงะของที่นี่ซะเองสินะ ฉันไม่เคยคิดอะไรแบบนั้นเลยนะมาดาระนายเข้าใจผิดแล้ว ฉันจะไม่ฟังคำพูดของแกอีกต่อไปแล้ว Hashirama คาถาวิชาพัดสลาตันเฮ้ย อย่าคิดว่าฉันจะหยุดได้ไม่ได้นะมาดาระ ไม่เบาเลยนี่นะ เห็นทีฉันต้องเอาจริงกับนายบ้างซะแล้วล่ะนะ คาถาอัญเชิญ จิงจอกเก้าหาง คิวบิออกไปจัดการมันซะทำลายทุกอย่างอย่าให้เหลือแม้แต่ซาก นี่มันจิ้งจอกเก้าหางที่เขาล่ำลือกันนี่นะไม่ได้การแล้ว
ยกที่หนึ่งหอ Hashirama บ้านโคโนฮะปะทะสุนัขบ้านดอนเก้าหางชกได้ ตอนนี้นะครับ Hashirama เป็นฝ่ายเริ่มก่อนแล้วนะฮะโอ้โหใส่เข่าแล้วครับใส่เข่าโอ้โหตอนนี้ดูท่าจะแย่แน่ๆเลยครับเนี่ยไอ้เก้าหางบ้านดอนของเราตอนนี้คิวบีสวนกลับนะครับโอ้โหกัดครับกัดขวดหน้าครับขวดหน้า เป้งหมดยกที่หนึ่งเข้ามุมกันนะครับตอนนี้พี่เลี้ยงกำลังติวเข้มครับติวเข้มเอาละครับยกที่สองเริ่มได้เป้ง ตอนนี้คิวบีเป็นฝ่ายรุกก่อนนะครับโอ้โหตบซ้ายครับขวนขวาอัจฉริยะ เอ้ยเดี๋ยวครับฝั่ง Hashirama กำลังจะทำอะไร
เจอไม้ตายรับหน่อยเป็นไง นี่เลย คาถาอัญเชิญ เพชรดีกรีสูตรคนนุ่ม มามานี่เลยมานี่เลย นั่งนั่งนั่งเออขอมือหน่อยหมอบม้วนตัวด้วยม้วนตัวด้วยเออแล้วไปไกลๆเลยไปไกลๆเลยไป หน่อยนะแกเจ้า Hashirama ตายซะ หยุดได้แล้วล่ะมาดาระ ทุกอย่างมันจบแล้วมันยังไม่จบง่ายๆหรอกนะ Hashirama ฉันบอกให้หยุดได้แล้วไงมาดาระ ฉันน่ะไม่หยุดหรอก ถ้าอย่างนั้นฉันก็คงไม่มีทางเลือกแล้วสินะมาดาระ อะไรนะ ฉันจำเป็นที่จะต้องปิดฉาก เรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้สักที นี่นี่นายนายแทงข้างหลังฉัน ฉันขอโทษนะมาดาระ ที่ฉันต้องทำแบบนี้ แต่เพื่อความสงบสุขแล้ว ฉันจำเป็นที่จะต้องยุติสงครามก่อนที่คนบริสุทธิ์มากมาย จะต้องล้มตายไปมากกว่านี้ ฉันขอโทษนะ ลาก่อนนะ มาดาระ